คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านช่องนะครับมื้อนี้เราเดินทางมาที่ ปู่สารคามอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเพื่ออาติดตามหาตัวเลขนะครับ ซึ่งเลขในคลิปนี้นะครับ จะเป็นเลขสูตรแล้วก็เลขอ่านิมิตฝันของหลวงปู่นะครับ ซึ่งอ่ามื้อนี้ เขาเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่แล้วนะครับ ซึ่งเลขสูตรนี้เป็นเลขกำลังวันนะครับอ่าเลขออกมื้อใดปู่ก็สิเอา อ่ากำลังวันมื้อนั้นมาเฮ็ดเป็นเลขสูตรให้นะครับก็ งวดต่อไปนะครับงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับสำหรับเลขสูตรของปู่สารคามนะครับก็ เลขออกวันศุกร์นะครับ ปู่สารคามก็สิเอา อ่าเลขวันศุกร์มาเฮ็ดเป็นเลขสูตรนะครับ ครับว่าสิได้ตัวเลขตัวใดจังใดนะครับ ปู่เฮ็ดสูตรแล้ว เลขวันศุกร์ที่จะออกวันศุกร์ในงวด วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับจะเป็นตัวเลขตัวใดนั้น เฮาไปเบิ่งกันเลยครับไปไปกันเลยครับ
เจ็ดหกห้า
อันนี้บ่บ่ขีด
โอ้
ขีดด้วยค่อยก็ได้ขีดด้วยค่อย ตัวนี้ ปูปูมากกว่าเถอะไอ้ตัวนี้ตัวนี้ล่างมัน
ครับ ล่าง
ล่าง ล่างเนี่ยล่าง ล่างคักๆเลย นี่ละตัวเดียวเลย นัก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 
วงกลมนะครับปู
ผมเลยเอา นักก็มูที่สุด พ่อได้ซ้ำนี่ละสูตรเอาซ้ำนี่
เท่านี้ป่ะครับ
อันนี้
เออบ่ให้หลาย
อ๋องวดนี้คือ
อันนี้สูตรของปู่
เออบ่ให้หลาย
งวดนี้ขึ้นหน่อยครับแค่
เป็นแต่มักสามก็ใส่ได้อยู่ตัวบ่เอา
ครับเอาหน่อยๆแล้วปูเนาะ
สามหามันมันมันเจียวตัวตัวนี้ไหมเจียวตัวตื้มบัดฝันเนี่ย เอาเอาฝันบ่
ครับ
ฝันเด้อฝันฝันฝันว่ากุมารทองมา มาหา มาบอก เลขกลางเทิงนี่เก็บ เราบอกได้นี่กุมารทองผู้ชายเอาไม้มาให้สามไม้ ผู้ชายน้ำหา นี่กุมารทองให้ กุมารทองเด้อนี่ฝันแล้วได้ฝันนี่เลขฝัน
ครับ
ฝัน ฝัน
ฝันว่ากุมารทอง
กุมารทองกุมารทองอันปูนาคคนมาบอกอีกไหม
มาบอก ครับ
บานี้บานี้ ล่างนี่เพิ่นบอกให้ตัวนี้เนี่ย นัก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 ว่าท่าน นี่
อืมหาหกคือเก่า
ห้าหกคือเก่า
นี่กุมารทองบอก แล้ววันนี้เพิ่นเรียกบอกว่า สิบสี่ กับสิบห้านี่อายุ ของคนผู้ชาย ผู้ชายที่มานำไหม
ผู้ชายที่มานำกุมารทองบ่
ผู้ชายผู้ชายที่มานำอายุสิบห้าสิบสี่สิบห้านี่ละว่าท่าน นี่เพิ่นบอกไว้เพียวไว้ซื้อ
ครับ
นี่คือของกุมารทองแต่ว่าเพิ่นกับเขาเด้
อืม
บานี้ตีพกก่อนเอาเส้นนี้เนาะ เอาบ่
ได้ครับ
อัน ตีพกมา อันนู้ ตีพกสลากเนี่ยผู้ที่ตีให้ มันมีสี่ ไม่ได้สลากสี่บ่ได้เอามานำสลากผู้ซื้อเราเด้ สองแปดเงี้ยนสองหลังไหมประตูสองเงี้ยนสองหลังประตูแปดตูอันนี้สี่อันสี่สี่เอ่อเงี้ยนสองคนสองไหม อันนี้ตีปกได้เนี่ย ตีปก ตีปกผู้ตีแบบนี้อีกบานี้อีกตัวหนึงก็ตี ได้อีกอะ สิบห้า ต้นไม้มันมีเด้ต้นไม้มันมี เข้ากันเด้อ อันนี้ก็ดีเขียนให้อีกมันสิหลายตัวเด้อบ่เขียนมันมันอยู่พี่แล้ว
ครับ
เอาตัวพี่ละนี่ตัวนึงอ่ะขึ้นนั่ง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 อันนี้
วงกลมรถปู
โอ้ปกติ
ครับตัวใดหนักวงกลมไม่รถครับ
เอา เออวงกบนะ บ่วงกบอันบานี้เลขที่ไม่มาด้วยกันนะ นี่เด้อ ตัวนี้ ลักนี่ลักเขียนในเราเฮ้ยลักลักเนาะ เนาะ หอนำนอเนาะ
หอหีบ
อ๋อนำรอ
หอหีบรอลีเหมือนกากอไก่ครับ
หอหี รอรอลิงในกาดก็ไก่
อากาศ
หลัก
ครับ
เอ่อหลัก หลักหน่วยหน่วยกระหอ เห็นบ่ หอยังก่อน
หัวนอ
หอนอ
มีอีก
หออี
วยอ
อยติ
วยอ
วอย
ครับเอาสลับเป็นขอใช้ดอกผู้ เพิ่นมาบอกอยู่ครับครับบน
บนเนาะบนเด้อ บนหลักหก หกเด้อ บัดนี้ที่ไม่มาด้วยกันเนี่ยบัดนี้ มีสาม
คือชัดดีเถอะ
มีเจ็ดมีแปดเด้อ
อันนี้คือบ่ชัด
ครับ
นี่ ที่จังไดก็บ่ถือ
ซื้อไหนก็บ่ถือซื้อ
นี่นี่นี่ที่
จังไหนก็บ่มานำกันมาครับปู
บ่บ่มา
โอ้
พระเจ้าซื้อเจ็ดสามเจ็ดก็บ่ถือ
บ่ถือบ่มานำกัน
ซื้อเจ็ดแปดก็บ่ถือแต่ว่าแปดเจ็ดนี่อาจสิถืออยู่
ครับ
แปดเจ็ดนี่ครับให้ครับมันถือได้สองตัวอยู่นี่มันเถอะ
อืม ครับ
ครับได้อยู่แต่ว่าสามตัวบ่ได้
อืม
สองสองตัวเทียกับมาแต่ว่ามาอย่าง
ครับ
ตามที่เฮ็ดมานี่ ที่บ่ว่ากันนี่สองตัวมันก็มาแค่มันอยู่คนละหม่อง
ครับ
ที่บ่เข้ากันนะ ที่บ่เข้ากัน
ครับผม
ขันมาเขากับพี่แล้วมาใส่พี่บ่ล่ะนี่ ถึงนี่ เออ แต่ว่าสามบนมานี่ สามก็เอานี่ละสามหา มันสิหลายตัวมันสิ
ครับปูปูเอาเงินในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับปู
เออเขียนไปโอเคแล้ว
ที่จะให้ พี่น้องครับไปลงทุนนะครับปูปูเน้นตัวใดสุดครับ เอาเน้นสุดๆนะครับ
นี่
อืมห้าหก
ปู
อืม
บ่ต้องให้พี่น้องเขาลงทุนหลายครับ
นี่
ตัวใดครับ
นี่
ห้าหก
อืมเท่านี้
ห้าหกหนึ่งห้า
อืมเท่านี้แหละ
แล้วก็เจ็ดหกแปดป่ะครับ
เออ
แค่นี้เนาะ ครับ
สูตรเด่นมันเป็นสูตร
ครับเป็นสูตรนะครับ
อืมตัวใดที่วิ่งก็วิ่งตัวนี้
ตัวเลข ครับตัวเลขที่ปู
นี่ตัววิ่งนั่น
อ่าตัวเลขที่วางก็คือ
เนี่ยตัวที่วิ่ง
วิ่งหกกับห้า
เออได้เงินเลย
อ๋อวิ่งหกกับห้านะครับ
อืม แต่ว่าซีนี่ปูก็ มักอยู่ซีแต่ว่าซีนี่ต้องทิศซี ลองลองเอา
ครับ
ให้ซีลองเอาแต่ว่าถือแน่นอนได้งวดนี่
ครับผม ถึงแน่นอน
บ่ถือบ่ได้เพราะว่าฟันมาคัก
ครับ
บานี่ ฟันว่ากุมารทองมาบานี่ลูกกอกที่เขาเจ้าที่เขาเจ้าเอารู้ลูกไหมเขาเจ้ารู้ลูก
ครับ
รู้ลูกหมายถึงว่า คนรู้ลูกตายแล้วไหมเอามาฝังไว้วัดปูนี่สองคนผู้หญิงเด้
ครับ ครับ
เอามาปูสวดมีอย่างเงี้ยเรียบร้อยแล้วไปฝังบานี่คืนวันที่สามมาเด้
ครับ
หลวงปู่ สิบห้าเด้อว่าสั้น
อืม
วันวันที่สามนั่นบ่ปู่
บัดอีอีน้อง วันที่สามมาละ
โอ้
วันนี้อีน้องบอกว่า สิบห้าลางเนี่ยหลวงปู่ว่าสั้น
อืม
บอกลางอีกแม่นี่แม่มันก็จะว่าให้กูหลายกูเด็ดว่าตึ้ง
ครับ
เออก็เลยว่าล่องล่องไปเบิ่งเด้อตัวนี้เด้อ
สิบห้ากับห้าหกนะปูเนาะ
นี่ล่ะตัวตัวเน้นเลยบ่ ตัวปูปูมักนักๆเลย เออ
ครับผม
ว่ามันบ่ต้องไป พันเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่แหละ
ครับผม
บ่ต้องกับพันดอกเอาร้อยก็ได้
ไม่ต้องอะไร หอดพันไปแล้วเนาะ
เออแค่ร้อยนี่แหละ
แค่ร้อย
ร้อยก็หลายแล้วปู่
ร้อยก็หลายแล้ว
เออ
นะครับ
ร้อยนี่
งวดนี้
นักนักนักเลยปูมัก
งวดนี้ต้องถึก
เพราะผู้ใดถือ ถือเมื่อนี่ถือเจ้า
<laughs> งวดนี้ต้องถึก
เขา งวดว่าหันกับเขาหนึ่งสี่เจ็ด
ครับหนึ่งสี่เจ็ด
ครับ
อืม หนึ่งสี่เจ็ดอยู่แต่ว่าหันบ่อยากจับให้หลายมันก็เขากับแม่น้ำหนึ่งที่เขา อันนี้อย่ามาเข้ากันเด้อแม่น้ำหนึ่งเอ้ยเจ็ดโต
<laughs> อย่ามาเข้า
เออ
อย่ามาเข้ากันเด้
กันเด้อ
อย่ามาเข้ากันเด้อ
อดิ
ไปไปไปมัน
อย่ามาเข้าอย่ามาตรงกันนะเนาะ
เอออันนี้สูตรสูตรสูตรวิ่งของกูนี่มันสูตรประจำวันนะสูตรสูตรวันวันศุกร์
ครับ
วันศุกร์นี่มีมีเท่านี้วันเถอะ
ครับผม
อ่า ซื้อหลายบ่ได้ที่จับใช้เอฟซีจับใช้ก็ได้สามห้าสามห้าห้าสามหรือห้าสี่สี่ห้านี่ก็ได้
จับจับเอาจากไหนเลขที่ปูวางไว้นี่เนาะ
นี่ห้าเออเออสี่อันหกสี่นี่ก็ได้
ครับ
จับเลยเอฟซีอยากจับ
จับอยู่ในสี่ตัวนะปูเนาะ
ในสี่ตัว
ในสี่ตัวเนี่ยจับเอาเองก็ได้
จับได้เลยจับใช้กันได้คือขามไปขามมาได้หมดเลย
แต่ว่า ครับ
เอฟซีอยากจับ ปูจับให้นี่เพียงที่ ปูว่ามันมาลักเก็บมันมาลักหน่วยกับมาลักสิบมันกับมาเนี่ย
เอาปูผมเริ่มถามอีกเจ็ดยังสิไหมอีกบ่ปู
มามาไงมามาหลักร้อย
น่ารักร้อยป่ะนี่
โอ้
เออ
เจ็ดสิมาหลักร้อย
ว่างหันนี่ว่างหันเลขเลขหานี่เตะเข้าไปหลักร้อยกูเด้
อ่า
เลขหากับเลขหนึ่งมันเป็นสี่เด้ มันเป็นสี่เด้ว่างหันว่างว่างหัน
เจ็ดนั่นก็สิขยันไหมอีกดิปู
นี่นี่มันเป็นสี่เด้คันคันว่าตามรักเนาะ นี่มันมาสิเด้ตัวนี้เป็นเกียรติเด้ให้เป็นเกียรติหลักร้อย ตัวตัวนี้นี่อาจจะเป็น จังสี่ก็ได้ เป็นเกียรตินะ ตัวนี้เป็นเกียรติ
ตัวนี้คือตัวเลขของอันนี้เนาะ
เลยจะโทรหากู
ครับ เอฟ ซี แฟนช่องกับตัวเลขสูตรของปู่สารคามนะครับนี่งวดนี้นะครับก็ได้ตามนี้นะครับเพราะว่า เป็นเลขสูตรนะครับแต่ หลวงปู่ก็มีเลขฝันแถมให้น้ำนะครับเดี๋ยวเขามาแจ้งกันเลยว่า มีตัวใดแน่นะครับซึ่ง เลขสูตรของปู่นั่น บอกว่างวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่นะครับเลขสิออกวันศุกร์นะครับมันเป็นสูตรประจำวันนะครับก็ได้ตามนี้นะครับเลขสูตรของปู่สารคามนะครับ โอ้มันคือขยายเดี๋ยวเด้อพี่น้องคือสิปรับกล้องบันทึก ครับอ่ะโอเคครับอันนี้ อ่ะครับก็สรุปให้เบิ้งนะครับ ปู่สารคามนะครับเด้อ ปู่สารคาม นะครับ ปู่สารคามนะครับเด้อเลข เลขสูตรนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสูตรออกวันศุกร์นะครับเลขวิ่งนะครับที่ปู่ให้มานะครับก็คือหกสามห้า สี่ นะครับ มีเลขอยู่สี่ตัวนะครับเลขสูตร ส่วนที่ปู่จับให้สามตัวนะครับเลขสูตรก็มีเจ็ดหกแปด เจ็ดห้าหก แล้วก็ สองตัวนะครับห้าหกนะครับมีแค่นี้นะครับสำหรับเลขสูตรนะครับส่วนตัววิ่ง ลืมขีดให้เบิ้งนะครับ ปูบอกว่าวิ่ง หก กับห้านะครับวิ่งหกกับห้านะครับเด้อไม่ได้ขีดให้เนาะครับ ครับวิ่งหกกับห้านะครับ เลขวิ่งหกห้า สามตัวจับให้ได้เจ็ดหกแปดเจ็ดหกห้า เลขเจ็ดนี่ปูมาแต่ใส่เนาะบ่ได้ถามนะครับ ก็น่าสิเป็นตัวที่จับมาใส่นะครับ แล้วก็มีตัวสองตัวนี่ก็คือห้าหกนะครับส่วนเลขฝันนะครับหลวงปู่ฝันเห็นกุมารทองนะครับกุมารทองมาบอกนะครับ ว่าได้เจ็ดสามห้านะครับกับห้าหก นะครับ แล้วก็มีหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับอันนี้เลขฝันนะครับครับถ้ามักถ้าชอบตัวใดจังค่อยเลือกไปนะครับตัวเลขก็ค่อนข้างสี่หลายตัวอยู่นะครับแต่กับตัวเก้าๆกันนี่แหละครับก็บ่ถือว่าหลายนะครับตั้งห้าหกนี่ตัวเดียวกันนะครับตัวเดียวกันเลขฝันกับเลขสูตรนะครับ ครับถ้ามักถ้าชอบก็นำไปเป็นแนวทางนะครับถ้าบ่ มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องของเขาก็เป็นเพียงสื่อกลางนะครับทางปู่สารคามก็เป็น แนวทางเท่านั้นนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับครับทางช่องของเขาก็ เป็นสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ครับถ้ามักก็แคปหน้าจอไว้เบิ้งนะครับไปเป็นแนวทางนะครับถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับท่านที่เขามาติดตามรับชมใหม่นะครับถ้าเบิ้งแล้วมักแล้วชอบแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องในเด้อครับเด้อเพื่อที่สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆนำเสนอให้กับ ท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องได้รับชมต่อไปนะครับ ถ้าบ่มักบ่ชอบก็บ่กดบ่ไลค์ก็บ่เป็นหยังนะครับก็เลื่อนผ่านไปนะครับ ครับก็ทางช่องของเราก็เป็นช่องที่ นำเสนอแนวทางตัวเลขนะครับ ก็บ่มีผู้ใดฮู้นะครับ ว่าตัวเลขสิถูกหรือบ่ถูกนะครับ แต่มีหน้าที่ไปหานะครับ แต่จุดที่เราสิไปหาก็คือตัวเลขเพิ่นเข้า เข้าบ่อยนะครับ เข้าประจำเข้าอยู่เรื่อยผิดหน่อยนะครับเฮาก็สิไปตามนะครับ อ่าเป็นที่เชื่อถือได้เฮาก็สิไปตามนะครับจังมื้อนี้เฮามาที่ปู่สารคามนะครับ ก็ได้ตัวเลขตามนี้นะครับครับสำหรับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับบ่ว่าสิเข้ามาใหม่หรือว่า เอฟ ซี เก่านะครับ ที่เป็น ที่ รักกันมาตลอดนะครับ ที่ฮักกันมาตลอดก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขของ เลขสูตรปู่สารคามในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเด้อขอให้ทุกท่านโชคดี สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สำหรับท่านใดบ่ค่อยมีโชคนะครับผมก็ลองเอาไปเซาบูซ่าเมืองนะครับผมตะกรุดลกช้างภายในบรรจุไปด้วยเส้นขนหางช้างลกช้างหนังช้างกระดูกช้างและของมงคลช้างเกือบทุกชนิดนะครับผมสำหรับตะขอสร้างนี่ก็เด่นทางด้านนะครับผมเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับควบคุมบริวารนะครับผมสิ่งบดีครับกลายเป็นดีได้นะครับผมในตำราโคจสารโคจลักษณ์นะครับที่เพิ่นได้กล่าวไว้ไว้นะครับผมนะครับตะขอสร้างนะครับผมนะครับ
สัตว์น้อยๆออกไปหมดพวกงูพวกเงี้ยวพวกเกี่ยวคอนี่เข้ามาใกล้บ่ได้
แม่น ครับที่เหนือติดโตใส่กระปุกใส่กระเป๋าเงินไว้เกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับในความเชื่อนะครับผมนะครับท่านใดสนใจนะครับผมกับเบอร์โทรอยู่หน้าจอเด้อนะครับผมเบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมนะครับท่านใดที่ซื้อหวยผิดๆถือๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะครับผมก็ลองเอาไปบูชาเมืองเด้อครับเด้อติดเงียนติดสั้นติดหน้าร้านก็เป็นมหามงคลนะครับผมของใหญ่พญาช้างสารนะครับผมนะครับในตำรานะครับผมตะขอนะครับผมขนาดพญาช้างตัวใหญ่ๆนะครับผมก็ยังย่อมในคาถาโคจลักษณ์ของบูชาของตะขอนะครับผมเงินทองของเขาที่มันใหญ่กว่าเฮาเฮาสามารถเกาะเขามาไว้ได้นะครับโชคลาภก็ตามนะครับเกาะไว้ได้นะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะเซาบูชานะครับผมนะครับก็โทรเข้ามาได้เด้อเบอร์จะอยู่หน้าจอนะครับผมอาสาธุครับสาธุ